ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่เจ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง สุขภาพที่ดี และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สาม ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สอง ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขความเจริญทุกอย่าง ดังที่จิตวิญญาณของท่านกำลังเจริญอยู่นั้น หนึ่งในพื้นที่ที่ซาตานชอบเอาเปรียบประชากรของพระเจ้า คือสุขภาพของพวกเขา ดังนั้นในการรักษาสุขภาพตัวเอง สิ่งแรกที่คุณจำเป็นต้องตั้งใจ ตระหนัก คือพระคำของพระเจ้า เป็นยาที่บริสุทธิ์ การใคร่ครวญพระคำจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ทั้งในวิญญาณและร่างกาย พี่น้องคะ ทุกวันจงใคร่ครวญพระคำ อย่ารอให้เกิดปัญหาก่อนที่คุณจะเริ่มพยายามใคร่ครวญพระคำ จงใคร่ครวญพระคำก่อนวันอันชั่วร้าย สิ่งอื่นที่คุณจำเป็นซึ่งมีความสำคัญเท่าเทียมกัน คือการนำทางของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณกิน และวิธีที่คุณปฏิบัติต่อร่างกายของคุณ สิ่งเหล่านี้ไม่เล็กน้อย เกินไปสำหรับพระองค์ที่จะให้แนวทางที่ชัดเจนแก่คุณ จงไว้วางใจพระองค์ พระองค์จะสอนให้คุณฉลาดในเรื่องอาหาร เป็นน้ำพระทัยและความปรารถนาของพระเจ้า ให้คุณมีสุขภาพดีและแข็งแรง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนอกเหนือจากการสอน และการนำทางคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่ดี พระองค์เดินตรวจตราอยู่ในตัวคุณด้วย สองโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบหก เพื่อปัดเป่าความเจ็บป่วย โรคภัย และความทุพพลภาพ ออกจากร่างกายของคุณ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระคำของพระองค์เป็นยาสำหรับร่างกาย และสุขภาพของข้าพระองค์สำหรับทุกๆเส้นใยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สุขภาพดี และแข็งแรงตลอดไป และตอนนี้ ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อลูกๆของพระองค์ทั่วโลก ที่ป่วยในร่างกายของพวกเขา ที่ฤทธิ์อำนาจแห่งการรักษาของพระองค์ จะพุ่งพันพวกเขาในตอนนี้ ด้วยการรักษาร่างกายของพวกเขา และกำจัดไข้หวัด ไมเกรน มะเร็ง หรือความอ่อนแอใดๆในร่างกายของพวกเขา ในพระนามของพระเยซู ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า เป็นน้ำพระทัยและความปรารถนาของพระเจ้าที่จะให้คุณมีสุขภาพดีและแข็งแรงค่ะ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณจำเป็นต้องตั้งใจตระหนักคือ พระคำของพระเจ้าเป็นยาที่บริสุทธิ์ การใคร่ครวญพระคำจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ทั้งในวิญญาณและร่างกายของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์